สวัสดีครับวันนี้พามาดูสมบัติย่ากันหน่อยครับ วันนี้คือเอาสมบัติย่ามาทำอะไร นะ ถอดบังฝุ่นหมดเลยนะครับข้างหลัง ก็ เอามาเปลี่ยนเต้าแหนบนะครับ คือ สาเหตุทำไมถึงเอามาเปลี่ยนเต้าแหนบตัวนี้ นี่ครับดูเต้าแหนบตรงนี้มันนะ เต้าแหนบนี้ มัน สลักมันจะอยู่ใต้คัสซีนะครับเห็นไหม มันอยู่ใต้คัสซีซึ่งมันทำให้รถสูงอ่ะรถสูงถามว่ารถสูงดีไหม รถสูงก็ดีครับเวลาเทดิน มันตั้งกองได้สวยนะครับ แต่ถ้ารถต่ำเวลาเทดินอ่ะ มันจะราดยาวนะครับ สรุปคือสูงอ่ะดีแล้วแต่ว่า รถคันนี้อ่ะมันสูงปุ๊บมันมีข้อเสียนิดหนึ่งนะที่ผมขับมาเองอ่ะนานแล้วแต่ซื้อรถมา มันสูงปุ๊บเวลาขับไปมันเหวี่ยงอะครับมันคือมันดีดขึ้นดีดอย่างเงี้ยดีดเวลาขนดินหนัก ผมก็เลยดูรถของพี่ชายเนาะของพี่ดินด่วนอะน้องมะนาวเต้าตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบนี้นี่มันจะเป็นเต้าแบบนี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูเลยนี่ เต้านี้นะครับ มันจะเป็นเต้านี้ซึ่งมันทำให้รถ มันโหลดต่ำลงมาหน่อยนะครับทำให้รถโหลดต่ำลงมาปุ๊บ รถเกวิ่งไม่โคลงไม่โยนนะรถดินด่วนนะน้องมะนาวอ่ะ วิ่งแบบฟึบฟึบฟึบอย่างนี้เลย อันนี้ผมก็เลยเอาเต้าตัวนี้นะครับ มาให้ช่างเขาเปลี่ยน เอาเต้าตัวนี้ออกแล้วก็ใส่เต้านี้ แล้วขยับ อันนี้คือ เขาเรียกว่า ตัว เต้าแหนบเสริม แหนบบนเนาะ ตัวนี้ก็ต้องขยับขึ้นมาบนนี้นะครับ คือขยับขึ้นมา ตัวนี้ก็ต้องขยับขึ้นมานะครับเนี่ย ถ้าใส่ตัวนี้สลักเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เนี่ยกึ่งกลางของคัสซีตรงนี้นะ นี่ อยู่ประมาณนี้เลย จากสลักเดิมอยู่นี่นะ อยู่ต่ำมากเลย มันก็จะขึ้นมาอยู่นี่ครับ แล้วมันจะทำให้รถอ่ะ ต่ำลงมานิดหน่อยทำให้รถต่ำแล้วมันขับมันไม่ค่อยดีดมันไม่ค่อยโคลงนะครับ คือที่ทำก็เพราะสาเหตุนี้แหละ คือขับมานานแล้วขับมาจนรู้แล้วว่ามันดีดแรงมาก ข้อดีของรถสูงคืออย่างที่ผมบอก เวลาเทดินปุ๊บมันตั้งได้สวยอัดกองได้ดี พวกงานเหมาพวกอะไรเงี้ยอย่างงานเหมาสูง1 เมตรเนี่ยรถสูงๆจะเทตั้งได้ดีมากแต่ถ้ารถต่ำเทไปมันลาด นะครับมันจะราดยาวนิดหนึ่งแต่ ผมจะเอาที่แบบว่ามันขับแล้วมัน ขับแล้วมันสบายอ่ะคือมัน safe ด้วยถ้ามันสูงเนี่ยเวลาวิ่งหนักไปมันดีดดีดดีด แหนบมันหักบ่อยครับทำให้แหนบหักบ่อย เพราะว่ามันสูงแล้วมันดีดรถหนักมันดีดอย่างเงี้ยนะ ก็เลย ผมไปซื้อเต้านี้มาตั้งนานแล้วซื้อมาไว้มีโอกาสก็ เอามาให้ช่างเสือเขาจัดให้ครับช่างเขาบอกเดี๋ยวเขาจัดการให้แล้วสังเกตดูตรงนี้นี่ ดูข้างใต้นะ นั่นนะตรงเนี้ย ตรงเขาเรียกว่ากากบาทเห็นไหม กากบาทตัวนี้เห็นไหมมันจะหักมันจะหัก ตรงมาปุ๊บมันจะหักขึ้น พอผมเปลี่ยนเต้าตัวนี้ไปยกขึ้นปุ๊บ มันก็จะเหงนขึ้นกากบาทนี้มันก็จะวิ่งเสมอเลย นะครับแบบนี้มันแตกบ่อยนะเนี่ยกากบาทอ่ะถ้าทรงลักษณะเนี่ยซูมดูใกล้ๆดิ เนี่ยเห็นไหม เห็นกากบาทไหม นี่ เนี่ยลักษณะเนี่ย กากบาทมันจะอยู่ลักษณะนี้มันไม่ตรงครับ พอเปลี่ยนเต้าเดี๋ยวมันจะแหงนขึ้นนิดหน่อยเฟืองท้ายมันจะแหงนขึ้นแล้วมันก็จะรับกันนะครับอันนี้มันจะหักนิดหน่อยเห็นไหม แบบนี้มันทำให้กากบาทแตกบ่อยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนสายคันเร่ง เป็นของเมกา แพงมากเลยครับตัวนี้ใส่คันเร่งเนี่ย 1,700 บาทนะของใหม่อ่ะ คือตอนนี้ที่ใส่ในรถน่ะซื้อมาเส้นละ 300-400นี่แหละ มันเหยียบแล้วมันแข็ง เนี่ย ก็เลยให้ช่างเขาสั่งมาให้เนี่ย ตัวนี้น่าจะเบานะมันก็ราคาคนละเรื่องเนาะ 1,700 เนาะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่า พอมันใส่ตัวนี้ลงมาปุ๊บ มันจะโหลดต่ำประมาณขนาดไหนนะครับแล้วมันจะขับดีกว่าเดิมไหม เดี๋ยว รอติดตามชมนะครับ ก็ สำหรับใครที่รถสูงๆวิ่งแล้วดีดๆนะครับดีดแรงนะครับ รอชมรถคันนี้ของผมนะครับเนี่ยสังเกตดูเลยฮีโน่เต้ามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ บางคันก็มาอย่างนี้แหละแต่บางคันเต้าแบบนี้นะ เนี่ยถ้าเต้าแบบนี้มันจะอยู่สูงมันจะประมาณเนี่ยสลักก็อยู่ประมาณกลางเนี่ยคัสซีนี่ต้องเจาะนะเนี่ย เจาะเพื่อที่จะเวลาเราเปลี่ยนแหนบเป็นลายตีสลักนี้ออกไปได้ให้ทะลุไปฝั่งนู้นนะครับ แต่อันนี้คือมันไม่ต้องเจาะคัสซีไงสลักมันอยู่ใต้คัสซีนะ รอติดตามชมครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ